ชีวิตการทำขนมของฉันเนี่ยมันช่างดีจริงๆเพราะเพื่อนฉันเนี่ยสรรหาอุปกรณ์ทำขนมมาให้ฉันใหม่ตลอดเวลา
ของมันต้องมี เข้าใจไหม
มีอะไรมาให้ใช้อีก
เครื่องนี้นะคะของ Kenwood เนี่ยสามารถชั่งแป้งได้ในตัวเลย นี่คือข้อดีที่หนึ่งที่ทำไมต้องมีนะ อันที่สองก็คือจะมีโถตีมาให้สองอย่างเลย ต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เครื่องนี้นะคะของ Kenwood เขาเป็นไทเทเนียมนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือให้มาสองโถดีมากเลย เพราะฉะนั้นน่ะเราเลือกทำเวลาทำพร้อมๆกันน่ะสามารถทำได้เลย
ข้อดีของเวลาเก็บคืออะไร เวลาเก็บอะคุณไม่ต้องเอาโถแบบแยกกัน คุณสามารถเอาโถเล็กซ้อนลงไปนี้ได้เวลาเก็บมันก็เก็บเป็นแนวตั้งไง
อ่า เออกำลังดีเลย
มันทำให้ไม่ไม่เปลืองพื้นที่ในการเก็บด้วยนะคะนอกนั้นอุปกรณ์อื่นมันก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่จริงๆทุกรุ่นของเขาอะเขาทำมาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเนาะพวกนี้เนาะ
สามารถเก็บ เนี่ย อ่ะแล้ว อืม เออแล้วก็จะมีนี่จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขาก็คือว่าเขาจะมีในส่วนของไว้ชั่ง
ใช่
มีตาชั่งตรงนี้เลย
อ่ามีจัดชามให้เสร็จเลย
นี่
อ่ะนั่นนี่ไม่ซื้ออุปกรณ์เสริมมาให้ฉันบ้างเหรอเผื่อฉันจะหั่นสับซอยผักอะไรเงี้ย
โอ้ยอุปกรณ์เสริมเนี่ยสามารถไปดูในเว็บไซต์เอ่อทิพย์ธนาพรได้เลยค่ะ
เพราะมันเพราะจริงๆมันทำได้ทั้งพวกสปาเกตตี้กับหั่นสับซอยนะถ้าไปดูคลิป่เก่าของเรามันมันเป็นอุปกรณ์ต่อเชื่อมอยู่แล้วเนาะ
ใช เราสามารถหาซื้อตัวต่อมาอยู่ด้านหน้าก็ได้แล้วก็ต่อตัวต่อด้านบน
ใช่
ส่วนใหญ่อะตัวต่อด้านบนน่ะเขาจะเป็นพวกแบบโถ
ใช่หั่นสับซอยอ่ะ
โถโถอ่าหั่นสับซอยมาไว้ข้างบนข้างหน้าก็จะเป็นพวกแบบว่าเนื้อบ้าง
อืม
มีทำพาสต้า
ใช่ใช่บดเนื้อทำพาสต้า
แล้วก็ทำเส้นอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ด้านหน้า
อืม อัน
อันเนี้ยเวลาเปิดอ่ะมันสบาย
เออ
เปิดขึ้นอย่างนี้ ขึ้น
อีกอย่างหนึ่งดีไซน์มันแกว่ามาดีไซน์มันแบบดูทันสมัยมากขึ้นเนาะดูแบบสวยอะ
สวยงาม นี่แหละถึงบอกว่าของมันต้องมี
คู่ควรกับฉันมากเลยมาเหอะเครื่องใหม่ค่ะงั้นมาลองทำขนมปังที่แบบว่าเป็นขนมปังในกระแสนะคะเจ้าชิโอะปังนั่นเองหรือจริงๆเราจะเรียกตัวนี้ว่าขนมปังเกลือขนมปังเกลือตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่ของญี่ปุ่นหรอกมันก็มาจากประเทศออสเตรียนะคะแต่ว่าไปโด่งดังที่ญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นหน้าร้อนเนี่ยพอคนสูญเสียเหงื่อมากๆเนี่ยก็อยากจะได้โซเดียมเข้าร่างกายก็เลยอยากจะกินไอ้เจ้าขนมปังเกลือตัวนี้เนี่ยแหละ วัตถุดิบที่เราจะใช้ทำกันนะคะจะมีตัวหนึ่งอะค่ะที่จะพิเศษขึ้นมาก็คือปุ๊กจะใช้เจ้าตัว Stiff Starter ตัวนี้ค่ะแต่ Stiff Starter ตัวนี้ปุ๊กไม่ขอบอกวิธีทำในคลิปนี้แล้วนะคะเพราะว่าคลิปเก่าๆของเราใน Fooded เนี่ยมีไว้มากมายเลยค่ะเจ้าตัวแป้งที่เราใช้ในการทำขนมปังเราต้องการให้ขนมปังมันมีความนุ่มใช่ไหมคะเราก็เลยจะใช้ทั้งแป้งขนมปังแล้วก็เจ้าตัวแป้งเค้กนั่นเองผสมกันเพื่อที่ให้ขนมปังมีความนุ่มมากขึ้นโอ้ เพิ่งสังเกตฐานตัวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะดีไซน์ที่แน่นหนามากขึ้นอ่ะเวลาใส่แล้วเออโถน่าจะกระชับมาขึ้นเออดีไซน์ตัวนี้นี่เปลี่ยนไปแล้วก็ดูดีขึ้นมากๆเลยค่ะ นี่เราจะใส่แป้งลงไปซึ่งน้ำหนักของมันก็คือในสูตรของปุ๊กคือ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะเหตุผลที่เราใช้แบบนี้นะคะเพราะว่าแป้งขนมปังเนี่ยมันมีโปรตีนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้าตัวแป้งเค้กนี่มีมีอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช้สองตัวนี้ผสมกันเนี่ยมันจะช่วยให้ขนมปังของคุณเนี่ยนุ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเพื่อการถ่ายทำมาปุ๊กก็เลยชั่งวัตถุดิบต่างๆเอาไว้ก่อนแต่ว่าเวลาเราทำที่บ้านเองอ่ะเราจะค่อยๆใช้ตาชั่งนี้แบบแทแทน้ำหนักทีละนิดทีละนิดแล้วก็ใส่ไปตามสูตรของเราก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงค่ะสำหรับวัตถุดิบที่มันมีน้ำหนักเบามากๆอะแล้วเวลาที่เราจะตักใส่เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่โถเครื่องมันไม่ได้มีความแม่นยำนะโถเครื่องมันมีความแม่นยำแล้วแต่มือเราเนี่ยแหละมันไม่ได้มีความแม่นยำสมมติว่าเราจะตักของที่มันใส่ไปสองกรัมอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วมันมีแป้งกองอยู่ในนี้แล้วใช่ป่ะสมมติเราจะตักยีสต์สามกรัมเงี้ยเราตักเข้าไปเป็นห้ากรัมแล้วเราจะไปตักออกมาอีกสองกรัมเงี้ยไอ้ยีสต์นั้นน่ะจะกลายเป็นว่ายีสต์เราจะต้องทิ้งไปเลยนึกออกไหมแต่ถ้าใครมีความใจเย็นที่จะค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดละนิดละนิดแล้วให้มันไปหยุดที่สองกรัมสามกรัมได้อันนั้นไม่มีปัญหานะคะเครื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้อย่างแม่นยำค่ะวัตถุดิบที่ปุ๊กชั่งไปนี่มันอาจจะบวกลบกับกับน้ำหนักของตัวฐานเนี่ยบวกลบสักประมาณหนึ่งเองค่ะถือว่าแม่นยำมากๆเลยนะคะ น้ำตาลสิบแปดกรัม ว้าวเป๊ะนมสี่สิบห้ากรัม ว้าว เนยนะคะเป็นสิ่งที่เราจะไว้ใส่หลังสุดอยู่แล้วนะคะหลังจากที่ตีตีตัวนี้จนกระทั่งแบบว่าขึ้นเกือบเกือบขึ้น window อะค่ะแล้วก็ในตัวนี้เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมกันก่อนนะคะเวลาที่ปุ๊กตีส่วนผสมอะไรที่เป็น dough พวกนี้นะคะอย่างที่ปุ๊กเคยทำทำทุกคลิปมาส่วนใหญ่ปุ๊กจะใช้พวกหัวตัวเคเนี่ยก่อนนะคะในการคนส่วนผสมให้เข้ากันซะก่อนแล้วค่อยเป็นเปลี่ยนเป็นหัวตะขอตัวนี้เพื่อช่วยให้ dough เนี่ยมันเข้ากันได้ง่ายขึ้นมากๆนะคะอุ้ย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 นี่ค่ะพอเราเปิดเครื่องแล้วนี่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 ขึ้นเวลาให้เราด้วยนะคะว่าจังหวะเนี้ยคือเราตีขั้นตอนเนี้ยไปเป็นเวลาแบบว่าเท่าไหร่แล้วเราก็จะได้สามารถจดสถิติไว้ด้วยหุยดีมากเลยอ่ะทันสมัยสุดๆเราตีแค่แป๊บเดียวค่ะก็คือปุ๊กตีแค่ให้ส่วนผสมนี้เข้ากันแล้วปุ๊กก็จะเปลี่ยนเป็นหัวตะขอตัวนี้ค่ะพอเราตีจนกระทั่งมันเริ่มเป็นก้อนโดแล้วนะคะเราก็จะเพิ่ม speed เขาเพิ่มขึ้นค่ะเป็น speed ปานกลางนะคะ ทุกครั้งที่เราเริ่มขั้นตอนใหม่นะคะเขาก็จะนับเวลาให้เราใหม่นี่ก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ว่าเราทำขั้นตอนไหนกี่นาทีเคยเลิศอะ ตอนนี้โดเนี่ยนะคะก็จะเริ่มเริ่มเนียนแล้วขั้นตอนนี้แหละเราจะใส่เนยตามลงไปนะคะในขั้นตอนที่เราเวลาเราหยุดเครื่องหรือเราทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมมติว่าเราหยุดเครื่องแล้วเราไม่ได้ยกตัวหัวโถนี้ขึ้นอ่ะเวลาจะไม่ถูก restart ใหม่นะคะเวลาเขาก็จะนับต่อไปเลยแต่ว่าถ้าคุณยกหัวตรงนี้ขึ้นอ่ะเวลาเขาก็จะเริ่ม restart ใหม่ค่ะ ในการตีโดขนมปังนะคะ ขั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราจะตีด้วย speed ที่สูงสุดของเครื่องเลยนะคะ ตรงนี้คนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเราไม่กล้าตี speed สูงสุดแล้วเพราะตีสูงสูงสุดแล้วกลัวเครื่องจะพัง แต่ปัจจัยที่จะทำให้เครื่องพัง ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนในโลกนี้นะคะ ก็คือการที่คุณใส่ ingredient น้ำหนักเกิน capacity ที่มันจะรับได้ อันนั้นนั่นแหละมันจะทำให้คุณมอเตอร์ไหม้หรือเครื่องพัง แต่ว่าถ้าคุณใส่ ingredient พอดีน้ำหนักของคุณเนี่ยไม่คูณหมายถึงว่าน้ำหนักรวมแล้วนะ แป้งน้ำน้ำตาลเกลือยีสต์อะไรรวมทุกอย่างแล้วว่าคุณไม่ควรจะเกิน หนึ่งพัน กรัม หรือว่า หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะคะสำหรับโดอะค่ะ โดขนมปังค่ะ ทุกประเภทแหละไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ คือความที่มันเป็นโดอะเวลาที่เราตีนวดแป้งไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายอะก่อนที่โดมันสมบูรณ์อย่างเงี้ยนะคะ จนกระทั่งถึงกลูเตนได้เนี่ย เครื่องจะกระโดดเล็กน้อย ส่วนใหญ่อะคนเราอะเมื่อก่อนโถมันไม่มีที่จับใช่ไหมก็จะจับตรงนี้ หรือว่าเมื่อก่อนหูโถจะอยู่เนี้ย ก็อาจจะจับจับไว้อย่างนี้ แต่แต่น้อยคนที่ทำอย่างนี้ สิ่งที่คนชอบทำที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ เวลาโถสั่นทำอย่างนี้ กดโถไว้ เพื่อไม่ให้โถมันกระเด้งกระดอนไป ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่คุณจะถูกต้องคือคุณต้องจับตรงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้โถคุณกระโดด คือมันเวลามันกระโดดมันจะขยื่นขยื่นมาทีละนิด แล้วมันอาจจะตกโต๊ะได้อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณจะต้องจับโถไว้นะคะ นี่จับเข้าไปที่มือจับค่ะ มาค่ะ แล้วก็มาเช็ค window pane กันนะคะ นี่ถ้าคุณขึงได้บานจนกระทั่งเห็นรอยนิ้วมือแบบนี้แล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งไว้นะคะ คือแป้งอันนี้ค่ะ ด้วยความที่เดี๋ยวเราจะต้องมารีดต่อนะคะปุ๊กจะพักไว้แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอค่ะ พอเราพักโดครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็นำโดออกมานะคะ แล้วก็มาไล่อากาศ แล้วก็ตัดแบ่งน้ำหนักตามที่เราต้องการค่ะ ปุ๊กจะชอบชิโอะปังที่มันแบบไม่ใหญ่มากนะคะ ปุ๊กจะตัดแบ่งน้ำหนักแค่ ห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองค่ะ เวลาที่เราตัดแบ่งน้ำหนักออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้คนที่แบบว่ามือเที่ยงตัดกรึบเดียวจะได้แบบ ห้าสิบ กรัม เพราะฉะนั้นเวลาตัดแล้วมันจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยแปะอยู่เนี่ยค่ะ ให้เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้ไว้ข้างในนะคะ แบบนี้ ขั้นตอนนี้ก็เรียกว่าการ pre-shape นั่นเองนะคะ pre-shape แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ พักให้ให้เจ้าตัวโดเนี่ยมันคลายตัวประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากตรงนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องคลึงเขาให้เป็นลักษณะเป็นทรงแบบว่ายาวๆเหมือนรูปหยดน้ำอะค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการรีดแป้งมากๆเลยค่ะ ก็คลึงให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นหยดน้ำอย่างเงี้ย หลังจากที่เราขึ้นรูปอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำนำแป้งเนี่ยค่ะมารีด เวลาที่เรารีดนะคะ รีดข้างบนไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วตรงข้างล่างค่ะ เวลาที่เราจะรีดมาเราต้องต้องจับตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ จับตรงปลาย เพราะถ้าไม่จับตรงปลายอ่ะ เวลารีดไปแล้วมันจะไม่ยืดตามนะคะ รีดให้มันยาวๆแบบนี้เลยนะคะ พอรีดยาวๆแบบนี้แล้วค่ะ กลับด้าน แล้วก็จับเนยที่มันเป็นแท่งสติ๊กอย่างเงี้ยค่ะ บีบข้างๆด้วยนะคะ เนยมันจะได้ไม่ไม่ปลิ้นออกมานะคะ เนยที่ใช้เนี่ยนะคะ จริงๆแนะนำอ่ะ ควรจะใช้เป็นเนยเค็มมากกว่านะคะ มันจะช่วยแบบดึงรสชาติในในตัว ในตัวขนมปังได้ดีค่ะ พอม้วนเสร็จแล้วเนี่ย เราควรจะวางไว้บนถาดอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปพลูให้มันขึ้นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเอาเข้าไปอบค่ะ ก่อนจะอบนะคะ ก็ต้องใส่กระทะเหล็กแล้วก็ใส่น้ำลงไปสักครึ่งกระทะเนี่ยนะคะ แล้วก็สอดไว้ใต้ชั้นล่างของถาดอบ เพราะว่าเตาอบของปุ๊กอะไม่ได้มีระบบ steam นะคะ อบเป็นเวลา สิบสาม นาทีนะคะ ด้วยไฟที่อุณหภูมิ สองร้อยสามสิบ องศา ไฟบนและไฟล่างค่ะ ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ เดี๋ยวขนมปังของคุณจะแห้งเกินไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชิโอะปังของเราหรือขนมปังเกลือนั่นเองนี่มันจะเป็นขนมปังที่อบออกมาแล้วนะคะ ลักษณะของมันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในมากๆเลยค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ กับเครื่องใหม่ของเราปังทั้งขนมปังแล้วก็ปังทั้งเครื่องตีเลยค่ะ หอมเหลือเกินเพื่อนรักของเราจะต้องชอบแน่เลย น้ำเสร็จแล้วมากินมาชิม
ทำไมต้องให้ฉันชิมตลอดเลย แล้วฉันก็จะลดความอ้วนได้ยังไง
แกไม่อ้วนหรอกไหม
อุ้ยดูงามมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลย หอมด้วย
ใช่แล้ว
อยากให้ได้กลิ่นมากเลยนะคะ ดูสิ งาม
กินสักทีเถอะ
กินแล้วนะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ เพราะว่ายังไม่ทันกลืนเลยชมไปก่อนละ
แหมก็อุตส่าห์ดีใจ
นี่ มันจะมีใส่เนยข้างในใช่ไหมพอเนยละลายมันก็จะมีโพรงๆอยู่
อือหือ แล้วก็คุณคะคุณคะ
อืม
คุณจำไว้นะคะ เกลือเวลาเขาโรยค่ะเขาโปรยๆนะคะ คุณอย่าใช้ช้อนตักเอาไปไปนะคะ มันจะเป็นหย่อมๆ มันจะเค็มเกินไป แล้วเกลือเพรสเซลเป็นเกลือที่เค็มมากๆเลย เพราะฉะนั้นใส่แค่โปรยๆตรงหน้าแค่นี้พอ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ชอบอือหือ